วันนี้มีแมวจรมาหาเด็กๆที่บ้าน เด็กๆทั้ง6ตัวก็ดูสนใจกันใหญ่เลย มีการร้องหากันด้วยนะ แมวจรตัวเนี้ยชอบมาที่บ้านเราบ่อยๆเลย แล้ววันเนี้ยเขาก็รู้ว่ามีเด็กอยู่ข้างใน แล้วเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นที่เราเนี่ยจับเด็กมาไว้ ก็เลยพยายามจะร้องเพื่อที่จะเอาเด็กไปให้ได้ อย่างที่เห็นนี่นะคะ ดูสิ แล้วเด็กๆอ่ะก็คิดว่าเป็นแม่ตัวเองอีกต่างหากนะเนี่ย เด็กๆก็อยากจะออกไปหา เงี้ยวเงี้ยวใส่กันใหญ่เลยนะเนี่ย <laughs> เด็กๆก็มี6ตัวก็เลี้ยงไว้เพราะว่าจะเอาไว้หาบ้านให้เขาต่อไปนะคะ ตัวเองก็เลี้ยงได้แค่2ตัวเท่านั้น อ๋อ ลองหากัน สุดท้ายก็เลยได้ปล่อยให้ไปหากันดู ก็พยายามจะไปดูดนมเขานะเนี่ย ไม่ใช่แม่ตัวเอง แล้วก็เจ้าแมวดำเนี่ยก็พยายามจะล่อลวงเด็กให้ตามตัวเองเดินไปเดินตามตัวเองไปด้วยนะคะเนี่ย เราก็ต้องจับไว้เดี๋ยวเดี๋ยว สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ โอ้โห ลุมกันเลย 6ตัวลุมกินนม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ลองหาเด็กดีนัก โดนลุมดูดนม <laughs> ตายแล้วแม่ดำ <laughs>